นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวกันนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเมื่อกี้ได้อ่านกันไปนะครับ
ค่ะ
โอ้โหพี่ออนนี่ใจกระชุ่มกระชวยเลยทีเดียวครับข่าวอะไรครับ
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะดา แต่ก็ได้ก็ดีอะแฮร์รี่สไตล์ค่ะคุณผู้ชมโอ้สาวๆกรี๊ดทั่วโลกนะคะ
งั้นข้ามไหม <laughs> ครับ
ตอนนี้เตรียมมีงานแสดงเหมือนกันค่ะ
อืม
ด้วยหน้าตาและบุคลิกที่น่ารักโดนใจสาวๆนะคะ แน่นอนว่าแฮร์รี่สไตล์จากวง One Direction เนี่ยก็น่าจะมาเป็นนักแสดงหนังได้อย่างสบายๆ และล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าไม่แน่นะคะ เร็วๆนี้เราอาจจะเห็นผลงานการแสดงของเขาก็ได้ เพราะว่าโปรดิวเซอร์ชื่อดังแห่งฮอลลีวูดค่ะ อย่างฮาร์วีย์เวสเทนไฮม์นะคะก็เวสเทนไตน์ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยได้ทาบทามนักร้องหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น มาเป็นนักแสดงเรียบร้อยแล้ว โดยฮาร์วีย์เวสเทนสไตน์เนี่ยก็บอกว่าแฮร์รี่สไตล์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ หลังจากที่ได้เจอกันในงานปาร์ตี้หลังงานประกาศผลรางวัลออสการ์เมื่อปีที่แล้วค่ะ และทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน และหลังจากนั้นอีกนะคะ ก็เจอกันอีกค่ะ 2-3 ครั้ง และแฮร์รี่เนี่ยก็เป็นคนที่น่าสนใจ น่าหลงใหล แล้วก็เป็นนักแสดงได้อย่างสบายๆเลยฮาร์วีก็ยังเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าแฮร์รี่นั้นเนี่ยเหมือนนักแสดงอย่างเดวิดไนเวลแล้วก็ดักลาสแฟร์แบงค์ที่มีหน้าตาโดดเด่น แล้วก็บุคลิกร่าเริงสดใสค่ะ ฮาร์วียังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีบทเหมาะๆสำหรับแฮร์รี่เอาไว้แล้วด้วย ซึ่งไม่ต้องไปออดิชั่นเลยด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ค่ะนักร้องหนุ่มก็ขอปฏิเสธไปก่อน เพราะว่าต้องทัวร์คอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนร่วมวง เพราะเงินที่เขาได้รับจากการทัวร์คอนเสิร์ตนั้นเยอะมาก ยังไงก็ต้องทำตามสัญญากับทางวงเอาไว้ก่อน
Go and check them out because they. Nobody else, the way that you flip your hair gets.
ตอนนี้ดิฉันมั่นใจว่าถ้าไปเล่นหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยแฟนไม่แอนตี้แฟนตามกรี๊ด
ครับ ไม่แอนตี้นะ ความจริงเนี่ยผมว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนจากวง One Direction ที่โดดเด่นมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครพูดถึงแบบว่าวง
ใช่
One Direction แน่นอนว่าต้องนึกถึง Harry Styles ขึ้นมาคนแรก
ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมนี้นะคะเดี๋ยวรอดูว่าสาวๆจะไปสลบที่คอนเสิร์ตเขากันที่เท่าไหร่เพราะเขาจะมาเมืองไทยของเรา
ครับ อืม เอาเหรอนี่อัปเดตมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
เอ้าดิฉันทำงานที่ไหนนี่นั่งอยู่ที่ไหนคุณ Room Service News
โอเคครับ